ท่านที่สามครับคุณชนิดาจันทเนศจากร้านนารอนชุดราตรีเหมือนกันครับ ท่านที่สี่ครับคุณกนกกรหวังดีครับ จาก Asset มีแฟชั่นโมเดล and Personality อุบลราชธานีนะครับ ลีลาสวยงามมากนะครับ ท่านที่ห้าครับ คุณอนงพัฒน์พลประเสริฐครับเจ้าของห้องเสื้อได้นาวแฟชั่นเฮาส์สมาคมช่างตัดเสื้ออุบลราชธานีครับ ท่านที่หกครับคุณรวิวงคำครับจากสมาคมช่างตัดเสื้อครับ ท่านที่เจ็ดครับคุณอนุสิทธิ์วงคำครับจากสมาคมช่างตัดเสื้อห้องเสื้อสูตร เอ็ม เอ็ม ครับ ท่านที่แปดครับคุณวิมลวรรณพงษ์นิติรัตน์ครับจากสมาคมสตรีนักธุรกิจครับ ท่านที่เก้าครับคุณกัลยาชื่นไมตรีครับ ในชุดอ่าวใหญ่นะครับ ท่านที่สิบครับคุณวราพร คารวนันท์ครับในชุดอ่าวใหญ่เช่นเดียวกันครับ วันนี้มีสิบเอ็ดท่านครับและท่านที่สิบเอ็ดนะครับคุณปาริดาคณานิตกิจไพบูลย์ครับคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นะครับลีลานะครับ ในการเดินแบบนะครับ วันนี้จัดเต็มกันมาเลยทีเดียวเหมือนงานจริงฮะ นางแบบแต่ละท่านครับจะเดินผ่านเข้าไปใกล้ชิดกับท่านผู้มีเกียรตินะครับ ในลีลาส่วนตัวของแต่ละท่านครับ บางท่านอาจจะดูสุขุมนุ่มลึกครับ บางท่านอาจจะดูแววตาร้อนแรงนะครับ อันนี้นะฮะ นี่เป็นชุดฟินาเล่หรือเปล่าครับ เป็นชุดอัปสรานะครับ เป็นชุดอัปสราด้วยนี่สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับในการจับผ้า แล้วผ้าที่สวมใส่นั้นนะครับเป็นผ้าไหมเป็นผ้าทอจากฝีมือนะครับอันสวยงามวิจิตรบรรจงนะครับ ของชุมชนต่างๆนะครับ และความสวยงามต่างๆนี้นะครับก็เกิดจากการรังสรรค์ของห้องเสื้อนะครับที่ได้ตัดออกมาแบบสวยงามแบบนี้นะครับตอนนี้นางแบบของเราก็เดินครบแล้วหกรอบด้วยกันนะครับ ก็มารวมกันที่ด้านหน้าเวทีนะครับเพื่อให้ท่านสื่อมวลชนนะครับได้บันทึกภาพความสวยงามนะครับของบรรดานางแบบของเราในวันนี้ครับ อาจจะขยับมาหาพิธีกรอีกสักเล็กน้อยครับเพื่อเป็นการยับเอากันครับผมครับ มากันสิบเอ็ดท่านวันนี้ครับ และสิบเอ็ดท่านในวันนี้นะครับ โอเคนะครับขอบพระคุณมากครับ ครับขอบพระคุณนางแบบหลังจากนั้นนะครับผ่านทางโทรทัศน์ผ่านทางหนังสือพิมพ์แล้วก็ทางวิทยุกระจายเสียงด้วยนะครับ วันนี้พี่น้องสื่อมวลชนมาเต็มที่นะครับครบเซตเลยทีเดียวนะครับ
ท่านที่สองค่ะท่านร่องกี้พลเยี่ยมค่ะท่านพัฒนาการจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ท่านที่สามนะคะท่านเข็มจรินวงศ์ตระกูลชัยท่านรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีค่ะ และท่านที่สี่ค่ะท่านปัญญามีธรรมท่านท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ทั้งสี่ท่านนะคะ เดี๋ยวในช่วงนี้ขอเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะคะเก็บภาพเป็นที่ระลึกให้กับเหล่านางแบบเซเลบของเราในช่วงนี้กันก่อนค่ะ ท่านรองกี้นั่งฝั่งนี้นะคะ
ชาติจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อทำ ในเรื่องของสาธารณกุศลต่างๆนะครับช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความลำบากนะครับแล้วก็ประการที่สองที่เป็นวัตถุประสงค์ที่สำคัญก็คือเพื่อให้พี่น้องประชาชนในชุมชนต่างๆได้นำรายได้มาจำหน่ายเพื่อให้มีรายได้นะครับและนำสินค้ามาจำหน่ายเพื่อให้เกิดรายได้นะครับ ประการที่สามก็คือเพื่อ ให้ส่วนราชการต่างๆซึ่งมีผลงานในการทำงานในรอบปีโดยเฉพาะภาคราชการภาคเอกชนได้มีส่วนร่วมในการที่จะ นำผลงานของตัวเองมาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนในจังหวัดอุบลราชธานีได้รับทราบนะครับว่าได้ทำอะไรให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนไปบ้างแล้วก็นำความรู้ต่างๆมาเผยแพร่ให้พี่น้องประชาชนนะครับและในส่วนที่สำคัญก็คือเป็นการสืบทอดสืบสานประเพณีที่สำคัญในเวทีกลางเราก็จะมี ที่ นักเรียนนักศึกษามาสืบทอดประเพณีศิลปะการแสดงต่างๆซึ่งเป็นวัฒนธรรมสำคัญของเรานะครับกิจกรรมที่เด่นๆที่สำคัญที่จะเกิดขึ้นเดี๋ยวจะมีท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ข้างผมจะมาเล่าให้ฟัง ก็น่าจะเป็นกิจกรรมของการประกวดนางสาวอุบลนะครับ ได้รับคำ ขอร้องร้องขอจากเวทีกลางการแสดงของเรานักเรียนนี่ว่า ผู้ชมไม่ค่อยมีเท่าไหร่ มีแต่ผู้ปกครองกับครูบาอาจารย์มาดูก็อยากให้สื่อมวลชนช่วยไปทำผ่านหน่อยว่าให้พี่น้องประชาชนสนใจมาให้กำลังใจลูกหลานซึ่งจะสืบสานประเพณีศิลปะการแสดงพื้นบ้านของเราซึ่งจะมีเวทีกลางให้ลูกๆหลานของเราได้แสดงด้วยนะครับ ครับในวัน เช่นนี้ทุกปีปีนี้ก็รางวัลที่หนึ่งก็จะเป็น รถเก๋งโตโยต้าวีออสนะครับรางวัลที่สองก็จะเป็นรถ รถกระบะนะครับสองประตูนะครับ ราคาจำหน่ายก็ สี่สิบ บาท ตอนนี้เปิดจำหน่ายแล้วนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ที่ว่าการอำเภอศาลากลางจังหวัดนะครับ แล้วก็ในบริเวณ หน้างานในงานร้านกาชาดก็จะมีจำหน่ายด้วยนะครับ ช่วยทางร้านกาชาดก็จะช่วยจำหน่ายด้วยในส่วนหนึ่งนะครับ ในส่วนของ กิจกรรมด้านอื่นๆที่จะเป็นรายละเอียดที่สำคัญสำคัญเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ท่านผู้ร่วมรายการได้ชี้แจงให้ฟังนะครับ เวทีกลางที่ทุ่งศรีเมืองในบริเวณงานกาชาดงานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งก็จะมี ท่านพัฒนาชุมชนจังหวัดเราเนี่ย นำร่องโดยการ เดินแฟชั่นเพื่อการกุศลแล้วก็ต่อด้วยไฮไลท์ของการ พิธี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แล้วที่ไฮไลท์อีกตัวหนึ่งก็คือไปอยู่ที่ผาแต้มนะครับ เป็นรับตะวันมาก่อนใครในสยามนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่จะถึงนี้ที่ผาแต้มนะครับ รายละเอียดเดี๋ยวเชิญชวนพี่น้องสื่อมวลชนไป รับฟังรับชมการ รับรับ ไปช่วยช่วยประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบ นะครับ วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผาแต้มนะครับ
แต่ในราชวงศ์ในเบื้องสูงเนี่ยก็มีความชื่นชมดังที่ปรากฏไว้นะครับในสมัยรัชกาลที่ห้าซึ่งทรงเสด็จมาเยือนพสกนิกรที่อุบลราชธานีท่านกรมหลวงสรรพสิทธิ์ที่ประสงค์ข้าหลวงต่างพระองค์สำเร็จราชการที่มณฑลลาวกาวเนี่ย ได้ถวายผ้าชิ้นหนึ่ง แล้วพระองค์ทรงมีพระราชหัตถเลขาตอบกลับมาเมื่อวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์รศหนึ่งร้อยสิบสี่ว่า ถึงสรรพสิทธิ์ ด้วยได้รับหนังสือลงวันที่สิบสามมกราคม ส่งผ้าเยลปับ มาให้นั้นได้รับแล้ว มาให้ตัดเสื้อ ถึงเวลาจะถ่ายรูปให้ดู แต่อย่าตั้งใจคอยเพราะจะถ่ายเมื่อใดก็บอกใครไม่ได้ และหลังจากนั้นนะครับ สี่ห้าสิบห้าปีถัดมา คนอุบลก็ได้ทอผ้าซึ่งเป็นผ้าไหมอีกชิ้นหนึ่ง แล้วก็ถวาย ในพิธีในวโรกาสเนื่องในพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน กับ หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร แล้วถัดจากห้าสิบห้าปีอีกห้าปีต่อมา พระนางเจ้าสิริกิติ์ก็เสด็จเยือนอุบลราชธานีเมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด สมเด็จท่านได้ทรงพระองค์ด้วยผ้าสิ้นไหมเงินที่คนอุบล ได้กรุณาได้ได้มอบถวายแด่ท่าน แล้วท่านก็พูดกับคนอุบลหรือมีพระราชกระแสรับสั่งกับคนอุบลว่า ชาวอุบลเขาให้ผ้าซิ่นเป็นของขวัญ วันอภิเษกสมรส มาเยี่ยมอุบลจึงนำผ้านุ่งให้คนอุบลเขาดู ซึ่งทั้งสองเหตุการณ์นั้นเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าผ้าไหมอุบลนั้นมีคุณค่านะครับเพราะนั้นเป็นสิ่งที่คนอุบลก็อยากสืบสานความภาคภูมิใจร่วมกันโดยที่มีผ้าสวยมีคนงามซึ่งเมื่อสักครู่นะนางแบบกิติศักดิ์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงานนะครับก็ได้มาใส่ผ้าไหมสวยให้พวกเราดูเราจึงจัด งานเดินแฟชั่นโชว์เป็นแฟชั่นการกุศลนะครับหารายได้สมทบการกาชาดเชิญหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านเชิญพ่อค้าปัตตานีเชิญข้าบดีเชิญนักธุรกิจทุกท่านซึ่งได้รับการตอบรับอย่างดีนะครับทุกส่วนราชการทุกผู้มีเกียรติทุกท่านในเมืองอุบลที่ตอบรับขณะนี้กำลังนั่งคิดกันนะครับกำลังจะคุยกันกล่าวว่าวันที่ยี่สิบสามต้องมาคุยกันว่าเราไม่คิดว่าคนอุบลจะตื่นเต้นและก็พอใจกับการเดินแบบมากนักแต่คราวนี้เวทีจะล้นหลามคงจะต้องมานั่งคุยกันว่าในเวทีจำกัดหนึ่งวันเนี่ยแล้วคนสมัครเยอะๆเนี่ย เราจะจัดการให้คนเดินก็พอใจ คนชมที่มาในงานนั้นก็ ก็มีความรู้สึกดีกับผ้าไหมนะครับแล้วข้อสำคัญผมคิดว่าจะถือโอกาสนี้ ได้โปรโมทผ้าไหมเยอรบับซึ่งมีความตั้งใจว่าขณะนี้ได้ให้อำเภอโขงเจียมนะครับได้ไปถอดลายชิ้นที่มีอยู่ในหอจดหมายเหตุเนี่ยแล้วก็ อีกหนึ่งเดือนข้างหน้าเนี่ยจะเชิญกลุ่มที่มีความชำนาญหรือความเชี่ยวชาญเรื่องทอผ้าไหมเนี่ยให้คนที่เป็นต้นตอที่ถ่ายไปสู่อื่นๆแล้วพอช่วงปลายปีเนี่ย ปลายปีเราจะมีการเปิดตัวผ้าไหมเยอรบับฉบับต้นแบบของเมืองอุบลเพื่อเป็นอีกตัวหนึ่งที่สอดแทรกขึ้นมากับ ผ้าไหมกาบบัวเพราะนั้น